ยังไม่คืบหน้าเหี้ยอะไรเลยนะครับ ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
ไปถามข้อมูลแล้วก็ไม่ได้เจออะไร
บ่มีไง ไปถามป้าเขา ป้าเขาบ่หันแน่ ผมบ่เคยไป
เป็นไปได้ก็ดีมันจะ
ไม่ตายไป ใครมีเฟซบ่ ไม่เห็นบ่เฟซของบ่
ถ้าเรามี แต่ถ้าจะโทรบอกแม่
บอกแม่ใคร
บอกแม่นะ ที่แจ้งข่าวสาร
ที่จะส่งคลิปนี้
ที่จะอัดอยู่ตอนนี้เราคือร้องค้าง
ถ้าจะถ้าจะส่งทิ้งแล้วทิ้งก็ไปตัดพรุ่งนี้น่ะ นี่อยู่ตรงไหนวะ โอ้ย บ่เคยเว้ย
ไปไหน
เพื่อน ให้ทำแล้ว ป้าเขาบัวบ่หันเนี่ย ถ้าคืบหน้าแจ้ง